สวัสดีครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม พามาดูอาการคุณแม่ครับวันนี้ ตื่นขึ้นมาตี 5นะครับพอควานไปเกี่ยวยานะครับผมตกใจหมดนะครับผมนึกว่าจะคลอดลูกนะครับผม ยืนตัวเกร็งหางชี้นะครับผม สงสัยลูกก็พลิกตัวแล้วมั้งครับผม เนี่ยพ่อควานก็มั่นใจของพ่อควานนะครับผมแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อก็ไม่รู้นะครับผมแต่ก็มั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ มั่นใจว่า คุณแม่มีน้องให้อ้วนแน่นอนนะครับผมถ้าอาการแบบนี้ ตกใจหมดนะครับนึกว่าจะคลอดเมื่อวานนะครับผม ก็เราทับ2ครั้งนะครับผมแม่ทับ2ครั้ง ทับ2ครั้งถ้า หนแรกนะครับผมหนแรกก็ได้21เดือนแล้วนะครับผม21เดือน แต่น่าจะไม่ติดนะครับหนแรก เพราะควาน เดาว่าน่าจะติดรอบหลังนะครับผมถ้ารอบหลังก็ได้15เดือนเองครับผม แต่เมื่อวาน ตื่นขึ้นมาไปเกี่ยวหญ้าตี 5นะครับผม คุณแม่ ตกใจหมด นึกว่ามาเห็นคุณแม่นี่ยืนอยู่นึกว่าจะคลอดลูกนะครับเมื่อวาน เหมือนที่เขาจะคลอดลูกเลยนะครับผม เพราะว่า ช้างที่มีลูกเยอะแล้ว เวลาเขาคลอดลูกเขาจะคลอดลูกง่ายนะครับผมไม่แสดงอาการนะครับผม พ่อควานก็กลัวอย่างนั้นนะครับผม กลัวเวลาพ่อควานไปเกี่ยวหญ้าแล้ว คลอดออกตรงนี้ก็ เกี่ยวหญ้าไปก็คิดถึงไปนะครับผม นี่ครับเจ้าอ้วนนะครับ ผูกติดกับแม่นะครับนี่ กินหญ้าสวยนะครับผมหญ้าของอ้วนนี่เกรด VIP เลยนะครับแม่ สวยมากนะครับผมอ้วนครับอ้วนจะมีน้องเหรอ มีน้องเหรอ จะมีน้องเหรอครับ
ไม่ยังข้างล่างดิ ข้างล่างยังไม่ให้ลงนะ
นี่คือจำมั่มแล้วนะครับแม่ จำมั่มแล้วอ้วน ดู ปันแข้งปันขานะครับแม่ ใหญ่ยักษ์ครับ บันท้ายเต็มปิ๊บแล้วนะครับผม เต็มแล้วนะครับช่วงท้าย เพิ่งกลับมาจากเกี่ยวหญ้านะครับผมตัดหญ้าอาหารให้น้องๆ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของเขานะครับ ครบ4 ขวบแล้วพรุ่งนี้นะครับผม วันเกิดของอ้วนนะครับพรุ่งนี้นะครับผม จะครบ4 ขวบแล้วนะครับผม ว่าไง สวัสดีค่ะ ครับเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน นมเริ่มตั้งเต้าขึ้นมานี่แล้วนะครับแม่ ดูตานะ ตาแบ๊วนะครับ พอควานก็ว่าไม่พลาดนะครับผม สถานการณ์แบบนี้เมื่อวานลุกขึ้นมาหางชี้ยืนตัวเกร็งนะครับผม นี่มันก็อาการของช้างที่ตั้งท้องนะครับผม คุณปู่บอกว่าช้างที่เคยมีลูกเยอะขนาดนี้แล้ว ให้ระวังให้ดีนะครับผมเพราะว่าเขาจะคลอดลูกโดยแบบ ที่ เราไม่รู้เลยนะครับผม พอควานเกี่ยวหญ้าไปก็ คิดถึงไปนะครับผมโทรมาถามแม่ควานเรื่อยๆนะครับผมเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับผม โอ้ครับ หนูจะได้น้องแล้ว หนูจะได้น้องแล้ว หลังเต็มแล้วครับแม่ๆครับไม่จ่อยแล้วตอนนี้สมชื่อแล้วตอนนี้ งาก็ยาวออกแล้ว ดูงานหน่อยสิ ดูงานหน่อยสิ ดูงานหน่อยสิงายาวแล้ว จับมือทำไมจับไปไหนอีก จำมั่มแล้วครับตอนนี้ นอนเก่งเหลือเกินครับ2 ทุ่มนี้นอนแล้ว สวัสดีครับ ไปดูคุณอากันครับ <coughs> ติดบ้านนะครับช้างเรานะครับผม คุณอาก็ ขอให้ครั้งนี้ เป็น มีความหวังแล้วนะครับคุณอา นมตั้งเต้าแล้วแม่ๆขึ้น3 เดือนแล้วครับผม ขึ้น3 เดือนแล้วคุณอา แต่กินยาเก่งนะครับงวดนี้นะครับกินยาเก่งมาก เดี๋ยวก็หลังเต็มแล้วครับผม กินยาแบบกองเริ่มเนี่ยตอนเช้ามาไม่เหลือนะครับแม่ๆเป็นสภาพแบบนี้กองให้ เยอะเลยนะครับผมฝั่งนู้นก็เป็นขี้ม้า นู่นนะครับผม มาดูพี่กิ๊กกันครับผม สูงมากนะครับแม่ๆใหญ่กว่าเก่าเยอะเลยนะครับผม สูงใหญ่ ควานที่มาเลี้ยงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมแล้วพ่อควานก็ไม่ให้เลี้ยงครับผม ดู สภาพดูอะไรเขาทุกอย่างเขาไม่โอเคนะไม่เหมาะกับพี่กิ๊กนะครับผมพี่กิ๊กเขา ไม่ชอบคนสไตล์นี้นะครับผมพ่อควานก็เลย ไม่ให้เลี้ยงเลยนะครับผม ว่าเลี้ยงไม่ได้หรอกสภาพแบบนี้เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงช้างแบบนี้เลี้ยงไม่ผ่านนะครับผม แต่เขาเคยเลี้ยงช้างตัวผู้มาเหมือนกันเขาบอกนะครับผม แต่บอกพ่อควานก็บอกว่าเลี้ยงช้างตัวผู้ มาแบบไหนก็คนละสไตล์นะครับผม ช้างคนละเชือก ตัวละเชือก แต่ละเชือก สไตล์การ นิสัยใจคอ ไม่เหมือนกันนะครับแม่ๆแต่ละเชือกก็นิสัยแตกต่างกันไปนะครับผม สวัสดีครับเร็วครับลูกเร็วครับ ครับก่อน ครับเร็วครับ ครับ นี่โยนให้พี่กิ๊กหน่อยเร็ว โยนให้พี่กิ๊กขอบหนึ่ง เอาสับรถขึ้นไปด้วย พอแล้วพอแล้วพอแล้วอันนี้แหละ เอาสับรถขึ้นไปด้วย เอาที่กูขบุนยังไงเอา ตกมันได้2 วันแล้วก็มาถ่ายท้องนี่เพิ่งหายถ่ายท้องนะครับ จะตกอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแม่ แต่อาการไม่ดีเลยนะครับผม ลงไปข้างล่างนี่ แววตาเขาแปลกมากนะครับผมพ่อควานก็เลย ไม่กล้าให้ควานคนใหม่จับนะครับผมก็บอกว่าเขาเลี้ยงไม่ได้นะครับผม แปลกมากแปลกจากเก่ามากนะครับผมไม่เหมือน ที่เราเคยเห็นมานะครับผมเมื่อวาน ฝั่งนี้ก็จะเป็น แม่สาวนะครับผมแม่สาวของ ซุ้ม คุณพ่อของ อึ่งอ่างน้ำโชคนะครับผม ถอยสาวถอย นี่ก็ตั้งท้องหนึ่งเหมือนกันครับแม่ๆ อันนี้ได้น่าจะได้10 เดือนแล้วครับผม ถอย ยึกยักยึกยักนะครับผม ไม่ใช่ควานของเขา ฝั่งนู้นก็จะเป็นพ่อแหลม ฝั่งนู้นสุดก็จะเป็นนพเก้านะครับ ตกมันหมดนะครับผม ตกมันหมดเลย ช้างตัวผู้ปางของเรานะครับผม พ่อแหลมก็50-50ครับผม นพเก้าออกแล้วนะครับผมพี่โดมก็ออกแล้ว พี่กิ๊กก็ออกแล้วนะครับเหลือพ่อแหลม นี่พี่กิ๊กนะครับผม ออกแล้ว ฝั่งนู้นจะเป็นพี่โดมนะครับพี่โดมก็ หยุดงานได้หลายวันแล้วนะครับผมอาการไม่ดีนะครับผม ตกมันแล้วนะครับน้ำมันไหลแล้วนะครับพี่โดม หยุดโยกอยู่นู่นนะครับ ตัวผู้ของเราปางเรามี4 เชือกนะครับผมตกมันพร้อมกันเลยนะครับเดือนนี้ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ทางช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม